ผมยืนอยู่ที่บริเวณ ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามัน ท่านทราบไหมครับว่า ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นั้น ได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมา ตั้งถึงบัดนี้ แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ มันผ่านอะไรมาบ้าง อยากจะ ให้ท่านได้ติดตามครับ พื้นที่แห่งนี้นั้น มีพื้นที่ทั้งสองฝั่ง สิบสี่ ไร่ เป็นพื้นที่ที่มีการบุกรุกพื้นที่สาธารณะ ประเภทพลเมืองใช้ร่วมกัน ได้มีการต่อสู้คดีกันจนทั้งว่า เทศบาลเมืองกระบี่ชนะคดี ได้ที่ดินทั้งสองด้านก็คือของฝั่งมหาราช และก็ฝั่งด้านทิศตะวันออกฝั่งนี้ หลังจากที่ได้ที่ดินผืนนี้มาแล้วก็โชคดีครับ ว่าเราได้รับงบประมาณในการสร้างศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามัน แต่อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าให้เห็นภาพ ว่าทำไมผมต้องสร้างศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามัน ซึ่งประกอบไปด้วยพิพิธภัณฑ์ลูกปัดโบราณ และภาพเขียน เป็นงานศิลปะ ท่านมองย้อนหลังไปเมื่อ เป็นหมื่นปีครับ เรามีศิลปินอยู่แล้ว ที่จังหวัดกระบี่ของเรา ตามเพิงผาตามถ้ำต่างๆ จะมีภาพวาด โบราณ เช่นที่ ถ้ำผีหัวโต เช่นที่ด้านของในสระหรือว่าจะเป็นที่สายไทย ก็จะมีภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์ นั่นก็หมายถึงว่าดินแดนแห่งนี้นั้น ก่อนประวัติศาสตร์นั้นมีภาพวาดของคนยุคโบราณมาแล้ว ในส่วนที่สองไกลไปกว่านั้นครับ เมื่อประมาณเกือบ สองพัน ปีที่แล้ว ที่คลองท่อม เป็นเมืองโบราณ เป็นเมืองปากแม่น้ำ ผู้คนที่ทำการค้าขายที่มาจากอินเดียมาจากทางอาหรับต่างๆ ก็ต้องแล่นเรือเข้ามา แล้วก็มาจอดที่คลองท่อม เมื่อกลายเป็นเมืองปากแม่น้ำ ตรงนั้นก็จะมีการค้าขาย มีการแลกเปลี่ยนสินค้า และมีการข้าม คาบสมุทรไป ไปลงที่นครศรีธรรมราช ไปลงที่สุราษฎร์ธานี แล้วก็ไปยังตะวันออก ไปถึงจีน ไปถึง เกาหลี ญี่ปุ่นนะครับ ใกล้มาก็จะเป็นเวียดนามและเขมร มาในส่วนตรงนี้นั้น สิ่งหนึ่งที่มีเป็นความสำคัญที่สุด แล้วก็บ่งบอกถึงอารยธรรมโบราณของที่นี่ คือลูกปัดคลองท่อมนั่นเอง เพราะนั้นลูกปัดคลองท่อมนั้นถือว่าเป็นลูกปัดที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย และเป็นลูกปัดที่มีความ อลังการล้ำค่านะครับโดยเฉพาะยิ่งลูกปัดหน้าคนหรือว่าลูกปัดสุริยเทพ จากสิ่งนั้นที่มีอยู่จะเป็นเรื่องของภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์ เรื่องของลูกปัดโบราณ จึงเป็นที่มาว่าในเขตเมืองของเรานั้น เราไม่มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติ ยกเว้น เขาขนาบน้ำที่หน้าเมือง จึงจำเป็นต้องทำเพื่อตอบโจทย์ให้ได้ว่า ในเขตเมืองของเรานั้น เวลาผู้คนมาแล้วเข้ามาท่องเที่ยว เราสร้างเมืองให้สวยงาม เรามีห้องรับแขกของเมือง ผู้คนผ่านมาเข้ามาในเมืองแล้วก็ผ่านออกไป ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ คำถามที่คือถามว่าทำยังไงให้นักเที่ยวนั้นได้มีโอกาสกลับเข้ามาในเมืองบ้าง ผมก็ต้องคิดว่าทำยังไงที่เกิดความสนใจของผู้คนเกิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่เราสร้างขึ้น จึงได้คิดถึงเรื่องของศิลปะ จึงมีการสร้างศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมแห่งนี้ขึ้นโดยของงบประมาณจากกลุ่มจังหวัดซึ่งเริ่มแรกจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับเราก็ได้อาคารหลังแรกก็เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ลูกปัดโบราณ ใช้เงินไปทั้งสิ้นนะครับตรงนั้น หกสิบห้า ล้านบาท หลังจากนั้นแล้วครับ เมื่อเป็นพิพิธภัณฑ์ลูกปัดโบราณแล้ว เรายังบอกว่ามันต้องเป็นหอศิลป์ด้วยเนื่องจากว่ามนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยมีการเขียนภาพไปเพิงผาต่างๆก็เลยสร้างหอศิลป์อันดามัน เมื่อสร้างหอศิลป์อันดามันนั้นก็ใช้งบประมาณไปสามสิบแปดล้าน จากการที่เราสร้างทั้งสอง สองส่วนแล้วครับพิพิธภัณฑ์ลูกปัดโบราณ ทางหอศิลป์อันดามันแล้วก็ยังมีอาคาร แสดงภาพนะครับหมุนเวียน ศิลปินที่มาที่นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวกระบี่ ที่เรามีศิลปินที่มาเยี่ยมเราตั้งปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ก็คืออาจารย์ถวัลย์ ดัชนี อาจารย์กมลทัศนานชลีอาจารย์เดชาวราชุน เมื่อมาแล้วผมก็อธิบายให้ฟังว่าเมืองนี้เป็นเมืองศิลปะมาตั้งแต่โบราณแล้วเราอยากจะมีหอศิลป์เราอยากจะมีการสร้างงานศิลปะประติมากรรมต่างๆซึ่งเราต่อยอดมาจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สี่แยกมนุษย์โบราณสี่แยกช้างสี่แยกเสือเขี้ยวดาบสี่แยกนวลอินทรี และมีประติมากรรมที่วางไว้ตอนหลังจากเกิดเหตุการณ์สึนามิครับ ก็คือเรือชีวิตของอาจารย์เดชาวราชุน แล้วก็ ทานน้ำใจของอาจารย์กมลทัศนานชลีที่เกิดขึ้นผลหลังจากนั้นแล้วครับ ท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีอาจารย์เดชาวราชุนอาจารย์กมลทัศนานชลีนั้นก็มาพูดมาคุยกันผมก็อธิบายฟังสุดท้ายแล้วท่านบอกว่า ตกลงเรายินดีที่จะมาร่วมกันสร้างกระบี่ให้เป็นเมืองศิลปะตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับงานศิลปะของเทศบาลเมืองกระบี่ของเราหอศิลป์อันดามันนั้นเริ่มมีการขยายตัวขึ้นแต่นอกจากที่มีหอศิลป์แล้วครับที่มีภาพเขียนทั้งอาจารย์น้อยใหญ่ครับอาจารย์ศิลปินแห่งชาติ ศิลปินนานาชาติที่มารวมถึงศิลปินท้องถิ่นนั้นเมื่อมาสร้างงานไว้แล้วสิ่งหนึ่งก็บอกต้องถ่ายทอด ต้องมีการให้การความรู้นะครับกับเด็กของเราก็เลยบอกว่าต้องมีโรงเรียนต้นกล้าอันดามันก็เลยสร้างโรงเรียนต้นกล้าอันดามันขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายทอดงานศิลปะ เป็นการให้เด็กนั้นได้เข้ามาฝึกสมาธิเข้ามาฝึกจิตถ้าเขามีสมาธิปัญญาเกิดเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้เห็นแล้วนะครับว่า เด็กๆนั้นได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้ได้มารับการถ่ายทอดจากศิลปิน นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีงานที่ทำการเวิร์กช็อปครับคือเข้ามา ปฏิบัติงานศิลปะ มีหลายครั้งหลายคราวครับทั้งศิลปินนานาชาติศิลปินแห่งชาติศิลปินร่วมสมัยตลอดจนทางด้านเด็กของเราครับมีงานศิลปะมากมายจนกลายเป็นว่าเด็กณวันนี้ครับตั้งแต่ชั้นอนุบาลขึ้นมาถึงชั้น มัธยม ประถมต้นนะต่างๆเขาวาดรูปได้ครับและวาดได้สวยงามมากนั่นคือสิ่งหนึ่งบอกว่าเราย้อนยุคว่าคนกระบี่ต่อไปนี้นั้นต้องเข้าถึงศิลปะต้องมีจิตใจศิลปะและต้องมีความงดงามทางด้านของอารมณ์จิตใจร่างกายแล้วก็นอกจากนั้นแล้วครับสิ่งนี้ครับเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็กลายเป็นความสำคัญว่านี่คือแหล่งท่องเที่ยวใหม่แหล่งเรียนรู้ใหม่ นอกจากนั้นครับ ที่ได้บอกไปแล้วว่าลูกปัดโบราณนั้นมีความสำคัญ จังหวัดระนอง จังหวัดพังงากระบี่ ข้ามไปนครศรีธรรมราชข้ามสุราษฎร์ธานีเขามีลูกปัดโบราณเหมือนกันแต่ว่าของเรานั้นเก่าแก่ที่สุด จึงได้มีการนำเอาลูกปัดโบราณทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นของระนองพังงากระบี่ทางนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีนั้นมาแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ลูกปัดโบราณซึ่งตรงนี้นั้นเนี่ยครับมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราได้เห็นแล้วนะครับว่า ทั้งหมดนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเราสร้างแหล่งเรียนรู้ใหม่สร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่เริ่มต้นตอนปีสี่เจ็ดตอนปีห้าเจ็ดครับ ตอนปีห้าเจ็ดนั้นเนี่ยการเริ่มต้นนั้นยังยังไม่มีอะไรมากมายนักท่องเที่ยวก็เข้ามาน้อยครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษา พอมาปีห้าแปด ห้าเก้าเริ่มมีคนมากขึ้น พอมาปีหกสิบเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราได้มีการยอมรับของระดับของกระทรวงวัฒนธรรมครับ ได้มีการ เลือก เมืองศิลปะ เราก็โชคดีครับเราเป็นหนึ่งในสามของเมืองศิลปะของประเทศก็คือเชียงรายนครราชสีมาและกระบี่ที่นี่เพราะงานศิลปะต่างๆที่นี่ครับอาจารย์ถวันบอกว่าผมเสียดายว่าที่จังหวัดเชียงรายของผมนั้นเนี่ย ผมบอกมา ยี่สิบ ปีไม่มีใครสนใจจะสร้างหอศิลป์ไม่มีใครสนใจจะสร้างงานลักษณะแบบนี้แต่มาที่กระบี่นี้ท่านดีใจว่าที่นี่ได้มีการสร้าง ทำให้เกิดความรู้สึกครับว่าท่านมีความ ชอบในเมืองกระบี่ก็เลยมาสร้างให้ทีนี้นอกจากในส่วนตรงนี้แล้วครับ พอมีการแสดงงาน เรื่องของศิลปะเป็นหนึ่งในสามของประเทศแล้ว ก็จะมีการเลือกว่าในประเทศนี้ถ้าจัดงานศิลปะโลกเนี่ย เราจะจัดขึ้นที่ไหนท้ายสุดครับกระบี่ได้รับการคัดเลือกครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ สิบแปด สิบเก้า ที่ผ่านมามีการแสดงงานมีการเอางานศิลปะต่างๆมาวางไว้ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเช่นอ่าวพระนางเช่นเกาะปอดะไปอ่าวลึกนะครับแล้วก็ไปไปแหลมสักอะไรต่างๆนี้เป็นต้นหลายที่ครับรวมถึงทางคลองประสงค์และก็ในเขตเมืองซึ่งก็เราก็บอกว่าณวันนั้นเนี่ยมีการออกข่าวไปทั้งทั้งประเทศนะครับและออกทั้งทั่วโลกด้วยก็เลยทำให้งานศิลปะตรงนี้หอศิลป์แห่งนี้นั้นหรือว่าศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันนั้นเป็นที่รู้จักมากขึ้น วันเวลาที่ได้มีการแสดงงานของวันสุดท้ายนะครับก่อนวันท้ายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานั้น พระท่านนายกรัฐมนตรีมาที่นี่แล้วก็มาส่งมอบธงเพื่อที่จะให้กับทางด้านของจังหวัดนครราชสีมาเพื่อไปแสดงงานต่อเมื่อปีที่แล้ว ปรากฏว่าณวันนั้นเนี่ยผมก็ได้นำเอา แบบแปลนของหอศิลป์นานาชาตินำเสนอ ท่านก็เห็นด้วยนะครับแต่ว่าขอให้เทศบาลนั้นจ่ายเงินสะสม ผมบอกว่าเงินสะสมมีไม่พอครับท่านครับมันมีข้อผูกพันมันมีภาระจำเป็นที่ต้องใช้ ท่านถามว่าถ้างั้นสมทบสิบเปอร์เซ็นต์จะได้ไหมผมบอกได้ครับท่านครับอนุมัติครับเราก็ได้หอศิลป์นานาชาติซึ่งตั้งงบประมาณไว้ถึงแปดสิบแปดล้านแต่ว่าประกวดราคาไปได้เพียงแค่แปดสิบสองล้านห้าแสนเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยครับที่เกิดขึ้นรวมถึงอีกตัวหนึ่งครับเราต้องมีสินค้าที่ลึกในการจำหน่ายก็เลยมีการสร้างโอท็อปอันดามันขึ้นมาที่นี่ซึ่งเป็นการแสดงของโอท็อปไม่ว่าจะเป็นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนั่นคือความสำเร็จที่เกิดขึ้นไม่เพียงเท่านั้นครับ ในส่วนของตรงนี้นั้นเนี่ยบอกว่าลูกปัดโบราณนั้นใครก็อยากจะได้ใครก็ปรารถนาอยากจะมีอยากจะไว้ครอบครองแต่ว่ามันหาไม่ได้ครับ ทุกคนที่มีแล้วมีความหวงแหนอย่างเช่นเส้นนี้ครับ ก็เป็นลูกปัดคลองท่อม ผมได้มากว่าจะเก็บมาได้ที่มีความงดงามอย่างนี้ต้องใช้เวลานานเพราะคนอยากจะได้เราก็เลยมีการนำเอาวัตถุเช่นเดียวกันครับเอาหินที่มีมาแต่เดิม มันใกล้เคียงเวลาเดิมเวลาเดียวกับของ งานเก่านะครับที่เป็นลูกปัดโบราณนั้นเอามาเจียไนครับมาผลิตมาเป็นลูกปัดย้อนยุคให้เหมือนกับของเดิมสวยกว่าเดิมด้วยแล้วก็นำมาจำหน่ายเป็นสินค้าที่ลึกให้กับผู้คนที่มีความสนใจ จากวันเวลาดังกล่าวครับ พื้นที่แห่งนี้นั้นจากเริ่มต้นของปีห้าเจ็ดที่คนมาน้อยยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกระทั่งว่ากลายเป็นว่าณณเวลาก่อนที่ถึงโควิดนั้นเนี่ย คนที่อยู่อ่าวพระนางเขาก็เข้ามาในเมืองคนที่อยู่ทางทางอ่าวลึกเกาะลันตาก็เข้ามาในเมืองเข้ามาดูศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ จำนวนคนที่มาครับ ตอนเริ่มต้นจากปีห้าเจ็ด ถึงปัจจุบันนะครับ สองแสนหกหมื่น คน มีจำนวนคณะที่เข้ามานั้น สองพัน กว่าคณะ แต่ที่สำคัญนั้นก็คือเด็กและเยาวชนนั้นเนี่ยครับ ที่มาจากจังหวัดใกล้เคียงครับแล้วก็มาจากไกลๆเช่นทางด้านของภาคกลางรวมถึงนักศึกษามาตั้งแต่นครสวรรค์มาตั้งหลายที่นะครับมาที่นี่เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความสำคัญของเมืองนี่คือแหล่งเรียนรู้นี่คือแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา วันนี้นั้นหลังจากที่เกิดเหตุการณ์โควิดก็น่าเสียดายว่าช่วงนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็จะไม่ไม่ได้เข้ามาเพราะเราปิดนะเกรงว่ามันจะมีโควิดเข้ามาระบาด เดี๋ยวตามครับผมก็เชื่อมั่นว่าหลังจากที่เหตุการณ์โควิดผ่านไปแล้ว ที่นี่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา จะ มาจากอ่าวนางจะมาที่ต่างๆเข้ามานั้น นอกจากที่มาโดยตรงแล้วนะครับที่เข้ามานั้นก็ยังมีบางส่วนที่เวลาจะขึ้นเครื่องบินกลับไปนั้นก่อนจะขึ้นเครื่องบินก็มาที่นี่เพราะนั้นตรงนี้นั้นก็ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญว่าการสร้างงานศิลปะนั้นเนี่ยเป็นความชอบส่วนตัวหรือเปล่านะเป็นความรักในเรื่องลูกปัดหรือเปล่าอยากเรียนนี้ครับว่าผมเป็นพรีเซนเตอร์ นะเป็นตัวอย่างนะครับเป็นบุคคลตัวอย่างที่ต้องนำเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาไม่ว่าจะเป็นลูกปัดโบราณต้องสวมใส่แต่ใส่เสื้ออย่างนี้ครับเพื่อให้รู้ว่าคนกระบี่ต้องแต่งตัวอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาไปปรากฏตัวที่ไหนก็ตามมีการประชุมผมก็แต่งตัวอย่างนี้ครับพอเขาเห็นนะครับนำมาครับบอกนี่คือกระบี่นี่คือคนกระบี่นั่นก็คือเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวกระบี่ในโอกาสต่อไปถ้าท่านเห็นด้วยครับ เชิญสวมใส่อย่างนี้ครับถือว่านี่คือความมีอารยธรรมของเรานี่คือการเป็นวัฒนธรรมที่เรามีอยู่เป็นอัตลักษณ์ของเมืองกระบี่ของเรานอกจากนั้นครับเรื่องของงานศิลปะนั้นผมไม่ได้ชอบเลย แต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่าทำยังไงให้คนเข้าเมืองให้ได้ก็เลยต้องสร้างงานศิลปะมีคนรักศิลปะเยอะครับ เลยสร้างมีประติมากรรมต่างๆรวมถึงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลายคนเมื่อก่อนในค้านไม่อยากให้มีนะไม่ว่าจะเป็นมุ้งโบราณผมไม่เอา ปูดำก็ไม่เอาแต่วันนี้ท่านทราบไหมครับว่าปูดำนั้นตื่นก่อนนะนอนทีหลังเพราะตั้งแต่เช้ามืดเลยคนมาและมาถ่ายรูปที่ปูดำ ทั้งวันนะแล้วเวลาถึงเที่ยงคืนแล้วเนี่ยนะครับ คนกลับไปแล้วปูได้นอนเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ครับผมก็ได้พูดว่าเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตคุณต้องมากระบี่ให้ได้อย่างน้อยหนึ่งครั้ง มากระบี่แล้วไม่มาถ่ายรูปที่ปูดำท่านมาไม่ถึงกระบี่มันตัวนี้เป็นตัวตอบโจทย์ว่าที่สร้างมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันเพื่อประโยชน์ให้กับทางพี่น้องประชาชนให้ผู้ที่เป็นเจ้าของโรงแรมให้เจ้าของกิจการร้านอาหารต่างๆท่านเชื่อไหมครับว่า เมื่อ แปดเก้า ปีที่แล้วเนี่ยในเมืองกระบี่ของเราเนี่ยครับมีโรงแรมเพียงแค่สามสิบเจ็ดโรง แต่หลังจากที่เราสร้างบ้านสร้างเมืองจนทั้งว่ากลายเป็นแหล่งเรียนรู้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่เกิดขึ้นรวมถึงหน้าเมืองรวมถึงปูดำนะครับ โรงแรมที่นี่เกิดขึ้นสองร้อยยี่สิบห้าโรง นั่นคือตัวเลขนั่นคือตัวที่เห็นเป็นวิทยาศาสตร์ว่านี่คือความเจริญเติบโตของเมืองที่เจริญเติบโตก้าวหน้าขึ้นมาแต่เราย้อนยุคไปเมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นป่าชายเลนเป็นป่าชายเลนรวมถึงบ่อน้ำเสียนะครับเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็เป็นป่าชายเลนบัดนี้ป่าชายเลนนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นสมบัติของใครแต่เป็นสมบัติของสาธารณะเป็นสมบัติของพี่น้องชาวกระบี่ในการที่จะสร้างงานสร้างรายได้สร้างแหล่งเรียนรู้แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าในอนาคตครับ ถ้าหอศิลป์นานาชาติเสร็จเมื่อไหร่ก็ตามตรงนั้นเนี่ยก็จะมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ดึกดำบรรพ์นะครับหอศิลป์รวมถึงสิ่งที่มันเป็นความสำคัญก็คือว่ามีงานประติมากรรมที่มีค่ามากมายครับที่อยู่ในกระบี่ที่นี่ไม่สามารถจัดวางได้ไม่สามารถนำมาเสนอได้ต้องถูกขังไว้ที่โรงพักนะต้องเก็บไว้เพราะว่างานชิ้นนั้นเนี่ยเป็นของหลุยส์โบชัวเมื่อก่อนเคยวางอยู่ที่ที่คลองแห้งแต่ปรากฏว่ามันมีปัญหาในการไม่ไม่ปลอดภัยบัดนี้งานศิลปะชิ้นนั้นนะครับหลังจากที่หลุยส์โบชัวนั้นเสียชีวิตไป ก็ต้องเก็บงานนี้มาไว้แล้วก็ไว้ถูกขังไว้ที่โรงพักก็ไม่สามารถนำไปแสดงได้อีก มูลค่านั้นร้อยกว่าล้านครับสองชิ้นเล็กๆครับมูลค่าร้อยกว่าล้านณวันนี้นั้นท่านเห็นแล้วครับว่าประติมากรรมชิ้นตรงนี้ครับของอาจารย์นนทิวัฒน์จันทนพลินนั้น ตอนสร้างนะครับราคาไม่เท่าไหร่ครับบัดนี้ศิลปินนั้นได้จากไปแล้ววันนี้ราคาเป็นสิบห้าล้านยี่สิบล้านก็เราก็บอกว่ามีคนต้องการและขายไม่ได้รวมถึงงานของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีครับที่อยู่ในหอศิลป์แล้วก็มีศิลปินเยอะแยะเลยที่เป็นศิลปินแห่งชาตินั่นคือความก้าวหน้านั่นคือความสำคัญนั่นก็คือมูลค่าเพิ่มที่ทำให้เป็นส่วนหนึ่งบอกว่านี่คือแหล่งเรียนรู้ใหม่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวใหม่นี่คือศูนย์รวมของการที่จะคนเข้ามาที่นี่และกระจายรายได้ออกไปไม่เพียงเท่านั้นครับ ผมเชื่อว่าสิ่งต่างณวันนี้นั้นเนี่ยนะครับท่านอาจจะคิดว่างานศิลปะนั้นไม่สำคัญแต่บอกว่างานศิลปะสำคัญครับถ้าท่านไปต่างประเทศเนี่ยเขาจะพาไปที่ไหนหนึ่งเลยครับต้องไปพิพิธภัณฑ์สองครับไปหอศิลป์สามครับไปสวนสาธารณะสี่ไปโบสถ์ไปวัดอะไรต่างๆเช่นเดียวกันครับ คนที่อยู่ต่างประเทศทั้งหมดแต่เวลามาบ้านเราเขาก็ต้องมาดูสิ่งเหล่านี้ก็ได้เตรียมการไว้แล้วนี่คือความสำเร็จของเมืองกระบี่ เชื่อไหมครับว่าสอบถามว่าคนกระบี่นั้นได้เข้ามาที่นี่บ้างหรือยังน้อยครับผ่านไปผ่านมาไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร แต่บัดนี้นั้นคนต่างประเทศเขารู้ครับอยู่ในเว็บไซต์บ้างอยู่ใน เฟซบุ๊ก บ้าง ผมอยากจะเรียนเชิญครับทุกท่านครับถ้าท่านผ่านไปผ่านมาลองแวะมานิดนี่คือสมบัติของท่านนี่คือผลประโยชน์ของท่านนี่คือส่วนหนึ่งที่ท่านจะได้รับ มันสิ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สำคัญในการที่จะพาคนทั้งหลายจากทั่วโลกมาในโอกาสต่อไปว่าเขามานั้นเขาคงไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไปดูทะเลอย่างเดียวเพราะคนจะมาพักนั้นห้าวันสิบวันนั้นต้องมีหลากหลายต้องหมุนเวียนกันไป คนมากันแปดล้านคนนะครับเข้ามาที่นี่เข้ามาในเมืองแต่อนาคตนั้นมาเป็นสิบล้านคนผมเชื่อว่าตรงนี้ครับจะไม่มีที่ยืนนะจะต้องมีการ จำกัดคนจะต้องมีการ ให้เข้าคิวนะครับผู้ชมและต้องมีการสร้างงานขึ้นก็คือมัคคุเทศก์น้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะฝากบอกว่า ท่านพร้อมหรือยังวันจันทร์นี้ครับวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์นั้นเริ่มเปิดให้การบริการถ้าท่านอยากรู้ท่านอยากพิสูจน์ก็มาได้เลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมตอบโจทย์นะครับว่านี่คือแหล่งใหม่นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นี่คือจิตวิญญาณของชาวกระบี่ที่มีศิลปะอยู่ที่ถ้ำตั้งแต่รุ่นเป็นหมื่นปีที่แล้วแล้วมีรูปปัดโบราณอย่างนี้ครับ สองพัน ปีที่แล้วที่คลองท่อมเพราะวันนี้เขามากระบี่เขาอยากเห็นอะไรก็อยากจะเห็นอัตลักษณ์เขาอยากจะเห็นวัฒนธรรมเขาอยากจะเห็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเขาอยากจะเห็นสิ่งที่เป็นความเป็นคนกระบี่นั่นเองขอบคุณครับติดตามชมผมเชื่อว่า วันจันทร์นี้ท่านคงมาที่นี่นะครับขอบพระคุณครับ